พ้องพวกเราชาวบกร่วมน้ำใจไมตรีบแก้วเกสรเราจงทวีด้วยเกียรติ
โรงเรียนบัวแก้วเกษร เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2514 โดยใช้โรงเรียนสามัญลาดหลุมแก้ว เป็นอาคารเรียน ต่อมาท่านพระครูรัตนากรพิทักษ์ ได้อนุญาตให้ใช้ที่ดินธรณีสงฆ์ของวัดบัวแก้วเกษร ใช้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนกรมสามัญศึกษา และได้อนุมัติงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนแบบ 216 จำนวน1หลัง เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2514 ต่อมาในปีงบประมาณ 2549 ได้รับงบสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้ก่อสร้างอาคารเพื่อมาทดแทนอาคารเรียนเดิม ซึ่งมีสภาพทรุดโทรมมาก ในปัจจุบัน โรงเรียนบัวแก้วเกษรเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอลาดหลุมแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 4 เปิดทำการสอนนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 แบบสหศึกษา
อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีน้ำใจ ยิ้มไหว้ แต่งกายสุภาพ
เอกลักษณ์ของโรงเรียน ส่งเสริมประชาธิปไตย ใส่ใจเทคโนโลยี ดนตรีก้าวหน้า อาสาบริการ
ปรัชญาของโรงเรียน สร้างคนดีที่มีความรู้
ฝ่ายบริหารงานของโรงเรียนบัวแก้วเกษร ผู้อำนวยการโรงเรียนบัวแก้วเกษร ดร.จรุณ จารุสาร รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ นายกนก ขวัญดี ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายสวัสดิ์ อาจเจริญ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน นางเกษราภรณ์ สนธิสัมพันธ์ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสาวสมนากาลนันท์ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานนโยบายและแผน นายสุรพลเย็นสวง ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นางประภัยเมฆอรุณ โรงเรียนบัวแก้วเกษรได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 723 คน จำแนกเป็นนักเรียนชาย 373 คน และนักเรียนหญิง 350 คน โรงเรียนบัวแก้วเกษรมีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 57 คน โดยจำแนกเป็น ฝ่ายบริหารจำนวน 2 คน ครูประจำการจำนวน 37 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 5 คน ครูต่างประเทศจำนวน 3 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน ครูการศึกษาพิเศษจำนวน 1 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 4 คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 4 คน โรงเรียนบัวแก้วเกษรมีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา แยกตามวุฒิการศึกษา เฉพาะฝ่ายบริหารและครูประจำการดังนี้ ในระดับปริญญาเอกจำนวน 1 คน ปริญญาโทจำนวน 5 คน ปริญญาตรีจำนวน 32 คน ต่ำกว่าปริญญาตรีจำนวน 1 คน ทั้งสิ้น 39 คน ฝ่ายบริหารและครูประจำการแยกตามวิทยาฐานะ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษจำนวน 11 คน วิทยาฐานะชำนาญการจำนวน 17 คน ครูคศ1จำนวน 6 คน และครูผู้ช่วยจำนวน 5 คน รวมทั้งสิ้น 39 คน ด้านที่ 1 คุณภาพนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบัวแก้วเกษรเป็นนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียน ในด้านรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ มีระเบียบวินัย มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบ ขยัน อดทน และภาคเพียร มีวิถีชีวิตอย่างพอเพียง มีความเป็นประชาธิปไตยและผู้นำ กล้าแสดงออก มีจิตสำนึกความเป็นไทย กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ มีจิตสาธารณะ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ รักการทำงาน และมีเจตคติที่ดีต่อการทำงาน สามารถใช้กระบวนการกลุ่ม และการทำงานเป็นทีม ยอมรับฟังความคิดเห็น และความสามารถของผู้ร่วมงาน มีความรับผิดชอบ ช่วยเหลือ แบ่งเบาภาระของเพื่อน ด้วยความเต็มใจ สามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีความเป็นกัลยาณมิตร ความเป็นประชาธิปไตย และความภูมิใจในผลสำเร็จ นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจ ตระหนักในคุณค่าของภูมิปัญญาไทย สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ส่งผลให้นักเรียนได้รับความรู้อย่างหลากหลาย มีความเชื่อมั่นในตนเองมากขึ้น และเข้าใจมารยาททางสังคมมากขึ้น ประพฤติตนให้เหมาะสมกับกาลเทศะ ตลอดจนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมที่ดีของไทย ซึ่งนักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงจากการปฏิบัติ ทำให้นักเรียนเห็นคุณค่าและเกิดความภูมิใจในความเป็นไทย นักเรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จากการประเมินเจตคติของนักเรียน โดยใช้แบบประเมินเจตคติ นักเรียนมีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย สามารถแข่งขัน และได้รับรางวัลจากกิจกรรมหลากหลายด้าน จากการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน นักเรียนมีความสามารถในการใช้ภาษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถปรับตัวเข้ากับกลุ่มในการทำกิจกรรมได้เป็นอย่างดี ทำให้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขทั้งปวง ด้านที่ 2 การบริหารงานหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนบัวแก้วเกษรมีการวางแผนและกำหนดเป้าหมายการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยเชิญผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง และกรรมการ เพื่อจัดทำหลักสูตร และมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามแนวทางหลักสูตรสถานศึกษา โดยจัดให้นักเรียนเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ มีการนิเทศการเรียนการสอนของครู โดยฝ่ายบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบัวแก้วเกษรมีการจัดการเรียนการสอน โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ โดยใช้กระบวนการกลุ่ม และจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรในรูปแบบต่างๆ เช่น กิจกรรมวันภาษาไทย วันวิทยาศาสตร์ วันคริสต์มาส กิจกรรมอย.น้อย กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรม5ส กิจกรรมการฝึกพูดภาษาอังกฤษหน้าเสาธง และมีการสอนเสริมเพิ่มความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบโอเน็ตจากวิทยากรภายนอก โรงเรียนบัวแก้วเกษรมีการใช้เครื่องมือการวัดและประเมินผลด้วยโปรแกรม Student Bookmark โดยรายงานผลให้นักเรียนและผู้ปกครองทราบปีละ2 ครั้ง โรงเรียนบัวแก้วเกษรมีห้องปฏิบัติการต่างๆ เพื่อใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ เช่น ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ โรงเรียนได้กำหนดเป็นนโยบายให้ครูได้มีการพัฒนาตนเอง ตามโครงการยกระดับคุณภาพสื่อออนไลน์หรือ UTQ ส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาตนเองในการเลื่อนวิทยาฐานะ โรงเรียนบัวแก้วเกษรได้จัดกิจกรรมการเข้าค่ายวิชาการให้กับนักเรียน เช่น ค่ายคณิตศาสตร์ ค่ายลูกเสือเนตรนารียุวกาชาด มีการนำนักเรียนไปทัศนศึกษานอกสถานที่ เช่น เมืองจำลองพัทยา ค่ายคุณธรรมนักเรียน โรงเรียนบัวแก้วเกษรได้จัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน เช่น กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด ป้ายนิเทศ นักเรียนมีการเข้าห้องสมุดเพื่อสืบค้นข้อมูล และห้องสมุดมีบริการการยืมและคืนหนังสืออย่างเป็นระบบ ด้านที่ 3 ด้านบริหารการจัดการ โรงเรียนบัวแก้วเกษรได้มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบปัจจุบัน จัดเก็บข้อมูลด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย เรียกใช้งานได้สะดวก เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการตัดสินใจ ในการบริหารและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สรุปข้อมูลสารสนเทศนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างทันท่วงที และมีการปรับปรุงข้อมูลอยู่เสมอ จัดเก็บข้อมูลสารสนเทศด้วยระบบ IT เพื่อง่ายต่อการบริหารและจำแนกให้เป็นหมวดหมู่ และได้มีการนำข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนไปเผยแพร่ให้กับกลุ่มเป้าหมายต่างๆ และเมื่อครบวาระงานก็จะมีการรายงานผลการปฏิบัติงานไปยังผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในรูปแบบที่น่าสนใจ
ค่ะสำหรับโรงเรียนบัวแก้วเกษรนะคะ เราสร้างคนดีที่มีความรู้ตามปรัชญาของโรงเรียนบัวแก้วเกษรนอกจากเน้นการเรียนการสอนทางด้านวิชาการแล้ว เรายังมุ่งเน้นพัฒนานักเรียนของเราให้เป็น มนุษย์ที่สมบูรณ์ ก็คือมีคุณธรรมจริยธรรม มีวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบทั้งต่อตนเอง แล้วก็ต่อสังคมส่วนรวมนะคะ โดยในการดำเนินงานนั้นโรงเรียนได้ดำเนินการตามแผนกลยุทธ์นะคะ โดยกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าหมายนะคะ และก็นโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดมาตลอดนะคะ โดยในการดำเนินงานนั้นเราได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาอยู่ตลอดเวลา โดยในการบริหารงานของโรงเรียนนั้น โรงเรียนบริหารโดยให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ก็คือร่วมกันคิด ร่วมกันวางแผน ร่วมกันลงมือทำ และสุดท้ายก็คือร่วมกันรับผิดชอบในผลงานที่เกิดขึ้นค่ะ
โรงเรียนบัวแก้วเกษรยึดหลักธรรมาภิบาล ได้รับการยอมรับและความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้อง จึงส่งผลให้เกิดความยุติธรรม บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายในการบริหารจัดการโรงเรียนเป็นอย่างดี และยังสามารถประดมความคิดจากชุมชน เข้ามาช่วยในการบริหารเป็นอย่างมาก โรงเรียนมีการบริหารงบประมาณที่โปร่งใส ชัดเจน และสามารถตรวจสอบได้ มีการวางแผนการจัดทำงบประมาณในแต่ละปีอย่างต่อเนื่อง และเพียงพอ มีการกำหนดสัดส่วนของการใช้งบประมาณที่เหมาะสม โดยคำนึงถึงประโยชน์ที่นักเรียนส่วนใหญ่จะได้รับ นอกจากนี้ โรงเรียนบัวแก้วเกษรยังได้จัดทำแผนปฏิบัติการ เพื่อให้ทุกกลุ่มงานมีการควบคุมติดตาม งบประมาณให้เป็นไปตามแผน ในด้านการบริหารอาคารและสถานที่ โรงเรียนบัวแก้วเกษรมีสถานที่ที่สะอาด เหมาะสม ถูกต้องตามสุขลักษณะ ปลอดภัย มีระบบสาธารณูปโภคพร้อมที่จะใช้งานได้เป็นอย่างดี อาคารทุกหลังล้วนมีสภาพที่มั่นคงแข็งแรง มีการตรวจสอบเป็นประจำทุกปี มีอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกประจำอาคาร มีระบบการดูแลความปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกอาคาร ด้านที่ 4 ด้านความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนต่อการจัดการศึกษาของโรงเรียนบัวแก้วเกษร เราได้มีการสำรวจความต้องการในการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนในทุกกลุ่มเป้าหมาย ในแต่ละปีเราจะมีการกำหนดเป้าหมายและวิสัยทัศน์ ให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมเสนอ และนำผลที่ได้ไปสู่การวางแผนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาร่วมกันต่อไป นอกจากนี้ ทางโรงเรียนยังมีสมาคมครูและผู้ปกครอง สมาคมศิษย์เก่า ผู้ปกครองเครือข่าย และคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียน ที่พร้อมให้ความร่วมมือและสนับสนุนในด้านการให้คำปรึกษา และสนับสนุนด้านทุนการศึกษาแก่นักเรียนอย่างเต็มที่ ในส่วนของท้องถิ่นและชุมชนนั้น โรงเรียนบัวแก้วเกษรเราจะเน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ด้วยความร่วมมือกันทั้งสองฝ่าย โดยเปิดโอกาสให้บุคลากรในท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนการสอน ร่วมกับสถานศึกษา โดยยึดภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือปราชญ์ชาวบ้าน ที่มีความรู้ความสามารถ เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และถ่ายทอดประสบการณ์ ซึ่งเป็นมรดกของท้องถิ่น ให้แก่ลูกหลาน เพื่อสืบสานและสืบทอดต่อไป นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานจากการศึกษาภายนอก ในการเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ร่วมกับทางโรงเรียน เช่น การให้ความร่วมมือในด้านการจัดการเรียนการสอนภาษาจีน กับทางมหาวิทยาลัยเจี้ยวหลาน ความร่วมมือในด้านการสอนภาษาอังกฤษ กับมูลนิธิคนไทยเก่งขึ้น หรือจะเป็นการบันทึกข้อตกลงร่วมกัน ระหว่างมหาวิทยาลัยชินวัตรและโรงเรียนบัวแก้วเกษรในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน ในด้านการมีส่วนร่วมของสถานศึกษาต่อการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน โรงเรียนมีโครงการและกิจกรรมที่เกิดจากความต้องการพัฒนาท้องถิ่นร่วมกันอย่างแท้จริงทั้งสองฝ่าย โดยใช้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม และการดำเนินงานได้ตามแผนงานทุกขั้นตอน โรงเรียนบัวแก้วเกษรร่วมกับชุมชน จัดทำโครงการเพื่ออนุรักษ์และพัฒนาร่วมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ผลจากการดำเนินงานทำให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม และสังคมอย่างชัดเจน ชุมชนให้การสนับสนุนสถานศึกษาอย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง รวมถึงการที่สถานศึกษาเป็นแหล่งวิทยาการให้ความรู้และบริการแก่ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการด้านอาคารสถานที่ในการจัดงานหรือกิจกรรมการฝึกอบรมต่างๆ หรือในด้านการให้บริการด้านการแสดงความสามารถของนักเรียน ในโอกาสวันสำคัญต่างๆ ตามที่ชุมชนต้องการ จึงทำให้โรงเรียนบัวแก้วเกษรเป็นที่ยอมรับและพึงพอใจของชุมชนตลอดมา ด้านที่ 5 บุคลากรและการบริหารงานบุคลากร โรงเรียนบัวแก้วเกษรมีทีมงานบริหารที่มีคุณภาพ ผู้บริหารเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์และความเป็นผู้นำ ทันสมัย และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้นำความรู้ความสามารถมาใช้อย่างเต็มที่ มีจุดยืนที่ชัดเจน มีการวางแผนการติดตามงานอย่างเป็นระบบ มีการทำงานที่ยึดหลักการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม มีการจัดประชุมปรึกษาหารือ รับฟังความคิดเห็นของผู้ปฏิบัติงาน และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยกำหนดนโยบายและขั้นตอนการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ และพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้ครูและผู้ปกครอง คณะกรรมการและองค์การต่างๆ มีความเข้าใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในด้านของคุณครู บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจ และมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา สามารถเชื่อมโยงเป้าหมายของการจัดการศึกษา และมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถนำมาใช้ในการส่งเสริม และพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคล ครูมีทักษะการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการวิเคราะห์ศักยภาพนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อจัดการเรียนการสอนที่ตรงจุด และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้เทคโนโลยีมาพัฒนาตนเองและผู้เรียน มีการประเมินผลที่สอดคล้อง และนำผลจากการประเมิน มาพัฒนานักเรียนให้เต็มศักยภาพ ยึดมั่นตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเรียนและผู้ปกครอง ชุมชน ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยเน้นการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนให้เต็มศักยภาพ บุคลากรครูมีการสนับสนุนของทุกฝ่าย ให้เข้าใจบทบาท หน้าที่ และปฏิบัติงานได้เต็มศักยภาพ ได้ผลสำเร็จตามเป้าหมาย มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และการเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอย่างเต็มใจและเต็มความสามารถ พร้อมทั้งยอมรับและปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำโครงการการบริหารงานที่ชัดเจนเหมาะสม มีการกำหนดคุณสมบัติบทบาทหน้าที่ของบุคลากรให้ชัดเจน พร้อมกันนี้ยังมีการรายงานผลขยายผลให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ มีระบบการสร้างขวัญกำลังใจ มีการวางแผนพัฒนาบุคลากรร่วมกัน กำหนดเป็นแผนที่สอดคล้องกับความต้องการ และวิสัยทัศน์ เป้าหมาย พร้อมทั้งดำเนินงานตามแผนงานจนบรรลุเป้าหมาย ได้รับการฝึกอบรมสัมมนาคนละไม่น้อยกว่า 2 ครั้งต่อปี ด้านที่ 6 ความดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนบัวแก้วเกษรได้จัดทำโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะ กระบวนการเรียนรู้ การทำงานเป็นทีม ส่งเสริมศักยภาพความสามารถของนักเรียน จนบรรลุผลสำเร็จ เกิดความภาคภูมิใจให้แก่นักเรียน บุคลากร และคนในชุมชน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว ได้ดำเนินการสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือ ส่งเสริมประชาธิปไตย ใส่ใจเทคโนโลยี ดนตรีก้าวหน้า อาสาบริการ โดยใช้หลักการบริหารงานจัดการแบบมีส่วนร่วม เน้นการทำงานเป็นระบบ เกิดประโยชน์ในวงกว้าง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจ โดยมีเป้าหมายเดียวกัน ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการที่ดีรอบด้าน และได้รับการยอมรับจากผู้ที่เกี่ยวข้องและชุมชน มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานอย่างแพร่หลาย ทั้งทางสื่อสิ่งพิมพ์และทางโทรทัศน์ โรงเรียนบัวแก้วเกษรมีผลงานระดับประเทศ จึงจะขอนำเสนอโครงการดีเด่นของโรงเรียน 3 รายการดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในสถานศึกษา เป็นโครงการเด่นของสถานศึกษาที่ดำเนินการจนบรรลุผลสำเร็จ และเกิดความภาคภูมิใจ โดยมีความสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ ส่งเสริมประชาธิปไตย ใส่ใจเทคโนโลยี ดนตรีก้าวหน้า อาสาบริการ จนมีผลงานเชิงประจักษ์ระดับประเทศ 3 ปีต่อเนื่องกัน ในปีพุทธศักราช 2554 ได้รับรางวัลโรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่าง จากสำนักงานเอกลักษณ์ของชาติ ในปีพุทธศักราช 2555 ได้รับรางวัลโรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่างรักษามาตรฐาน จากสำนักงานเอกลักษณ์ของชาติ ในปีพุทธศักราช 2556 ได้รับรางวัลโรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่างรักษามาตรฐาน
ของพวกเราชาวบกร่วมน้ำใจไมตรีพระแก้วเกศรเราจงทวีด้วยเกียรติเกริกไกร
จากสำนักงานเอกลักษณ์ของชาติ
ขอพวกเรามีพลังสามัคคีอันนำชัยมารวมรักรวมจิตใจผูกพันไมตรี
2. โครงการส่งเสริมอัจฉริยภาพทางดนตรีหรือแตรวง 1. ชนะเลิศการแข่งขันแตรวงชิงแชมป์ประเทศไทย
พระแก้วเกสรสมนามงามสง่า
ชิงถ้วยองคมนตรี
การศึกษา
นายธานินทร์ไกรวิเชียร
ล้ำเลิศเทิดศักดิ์ศรี
ในปีพุทธศักราช
เราทั้งหลายพร้อมใจ
2552 ที่จังหวัดสิงห์บุรี
ร่วมยินด
ได้รับรางวัลระดับภาค
ี สมัครสมานสามัคคีสิ่งที่ยืนยง
2. ชนะเลิศการแข่งขันแตรวง
เราทุกคนบูชาเทิดพระคุณครูอาจารย์ให้เป็นสุขสนุกเบิกบานการชัยโยชโยชโย
ในงานมหกรรมวัฒนธรรมภาคกลาง จังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปีพุทธศักราช 2553 ณบริเวณที่ว่าการอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับรางวัลระดับภาค 3. รองชนะเลิศอันดับ
ของพวกเราชาวบก
1 แตรวงชิงถ้วยพระราชทาน
ร่วมน้ำใจไมตรีพระแก้วเกศรเราจงทวีด้วยเกียรติเกริกไกร
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในปีพุทธศักราช
ขอพวกเรามีพลังสามัคคีอันนำชัยมารวมรักรวมจิตใจผูกพันไมตร
2553 จัดโดยกรมส่งเสริมสำนักงานวัฒนธรรมแห่งชาติ
ี
ได้รับรางวัลระดับชาติ
พระแก้วเกศรสมนามงามสง่า
4. รองชนะเลิศอันดับ
การศึกษาล้ำเลิศเทิดศักดิ์ศรี
2 การแข่งขันแตรวงชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
เราทั้งหลายพร้อมใจร่วมยินด
สยามบรมราชกุมารี
ี สมัครสมานสามัคคีสิ่งที่ยืนยง
ในปีพุทธศักราช 2554 โดยกรมส่งเสริมสำนักงานวัฒนธรรมแห่งชาติ
เราทุกคนบูชาเทิดพระคุณครูอาจารย์ให้เป็นสุขสนุกเบิกบานทุกการใจโยชโยชโย
ได้รับรางวัลระดับชาติ 5. รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันแตรวง ระดับประชาชน ชิงถ้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี
ของพวกเราชาวบกร่วมน้ำใจไมตรีพระแก้วเกศรเราจงทวีด้วยเกียรติเกริกไกร
ร่วมกับมูลนิธิมนตรีตราโมท ในพระราชูปถัมภ์ ในปีพุทธศักราช
ขอพวกเรามีพลังสามัคคีอันนำชัยมารวมรักรวมจิตใจผูกพันไมตร
2554 ได้รับรางวัลระดับภูมิภาค 6. ได้รับคัดเลือกีให้เป็นตัวแทนของอำเภอลาดหลุมแก้ว
พระแก้วเกศรสมนามงามสง่า
เข้าคัดสรรเป็นตัวแทน เข้าแข่งขันในงานรากวัฒนธรรม
การศึกษาล้ำเลิศเทิดศักดิ์ศรี
ของดีบ้านฉัน จังหวัดปทุมธานี
เราทั้งหลายพร้อมใจร่วมยินด
เพื่อเข้าแข่งขันในระดับภาค
ี
ประเภทศิลปะการแสดง
สมัครสมานสามัคคีสิ่งที่ยืนยง
ณหอประชุมศาลากลางจังหวัดปทุมธานี
เราทุกคนบูชาเทิดพระคุณครูอาจารย์ให้เป็นสุขสนุกเบิกบานการชัยโยชโยชโย
ในวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2557 7. รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันดนตรีพื้นบ้าน แตรวง ชิงถ้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในปีพุทธศักราช
ของพวกเราชาวบก
2557 ได้รับรางวัลระดับประเทศ
ร่วมน้ำใจไมตรีพระแก้วเกศรเราจงทวีด้วยเกียรติเกริกไกร
และนอกจากนี้ แตรวงโรงเรียนบัวแก้วเกษร
ขอพวกเรามีพลังสามัคคีอันนำชัยมารวมรักรวมจิตใจผูกพันไมตรี
ยังได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนมรดก ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปีพุทธศักราช
พระแก้วเกศรสมนามงามสง่า
2557 อีกด้วย
การศึกษา
3. โครงการวิทยาศาสตร์กับการบิน เป็นโครงการเด่นของสถานศึกษาที่ดำเนินการจนบรรลุผลสำเร็จ และเกิดความภาคภูมิใจ โดยมีความสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน และยังสอดคล้องกับนโยบายและเป้าหมายของการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา จนมีผลงานเชิงประจักษ์ระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ในปีการศึกษา 2554 ได้เข้าร่วมการแข่งขันเครื่องร่อนพุ่งด้วยมือ และเครื่องบินพลังยาง โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับศูนย์การเรียนรู้เครื่องบินเล็ก ในปีการศึกษา 2555 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภทบินไกล โดยการปล่อยจากมือ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนภาคกลางและภาคตะวันออกครั้งที่ 62 ในปีการศึกษา 2555 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภทบินนาน โดยการติดล้อขึ้นจากพื้น ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 62 ในปีการศึกษา 2556 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภทบินนาน โดยการติดล้อขึ้นจากพื้น ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 63 และในปีเดียวกัน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภทบินไกล โดยการปล่อยจากมือ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 63 ในปีการศึกษา 2557 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภทบินนาน โดยการติดล้อขึ้นจากพื้น ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จากงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 64 และได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภทบินไกล โดยการปล่อยจากมือ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 64 ในปีการศึกษา 2557 โครงการวิทยาศาสตร์การบิน ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เครื่องร่อนพุ่งด้วยมือ ประเภทร่อนนาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันเครื่องร่อน เครื่องบินพลังยาง เครื่องบินเล็กอากาศยาน และเฮลิคอปเตอร์ ณ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จังหวัดนครนายก